ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับฮิมออกซิเจนนะครับ วันนี้เราอยู่ในรถของ Honda CR-V G4 นะครับ ตัวนี้นะครับเราได้ทำการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ใส่เป็นตัวติดตั้งเป็นตัว Alpha Acoustic นะครับ รุ่น G10 นะครับ เป็น RAM 6 ROM 128 นะครับ RAM 6 ROM 128 นะครับ มีความรวดเร็วนะครับ ในเรื่องของการประมวลผลนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความคมชัดของภาพเนี่ยนะครับ ในระดับของFull HD กันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของตัวนี้เราก็ยังสามารถที่จะทำเรื่องของการแบ่งหน้าจอนะครับ โดยการแบ่งการใช้งานของหน้าจอของสองทางได้อย่างอิสระนะครับ เรียกได้ว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็สามารถที่สลับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกการใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับ การประมวลผลก็จะมีความรวดเร็วนะครับ เสียงระบบเสียงก็จะทำการซิงก์กับระบบเดิมของรถนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับส่วนของ YouTube Band ได้ด้วยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีโฆษณาด้วยนะครับ
GMM Grammy Playlist
เรียกว่ารวดเร็วกันเลยทีเดียว
GMM Grammy Playlist
นะครับ
GMM Grammy Playlist.
กดเป็นติดกดเป็นติดเลยนะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้มีการรองรับถึงระบบของ 5G ด้วยนะครับ เรียกว่าการประมวลผลของเครื่องนี้ถือว่าเร็วที่สุดณเวลานี้ละนะครับ ส่วนของการทำงานของ GPS นะครับ ก็ยังสามารถที่ทำงานด้วยคำสั่งเสียงได้ด้วยอีกเช่นกันนะครับ เช่นนะครับนำทาง เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะครับ นำทางไปเดอะมอลล์บางแค ครับ ระบบของตัว GPS นะครับ ก็จะทำการประมวลผล แล้วก็
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามถนนหมายเลข
ทำการเดินทางได้เลย
4เข้าสู่ซอยเพชรเกษม 90
นะครับ สำหรับท่านใดสนใจในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับ ในส่วนของจอ Android นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ในใต้โพสต์นี้ได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ